ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะนะตกปลาและ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ผมน้านิกอาร์มันโด้นะครับ วันนี้ก็พามาตีหมายเรียกว่าวิ่งเลาะข้างทางไปนะครับ เจอตรงไหนก็ตี วันนี้ก็วันนี้ผมมาเจอ ห <laughs> มายตรงนี้ที่เป็นคลองนะครับ ที่อยู่ข้างถนนสองฝั่งข้างนะครับ ก็เดี๋ยวดูเดินเลาะตีดูนะครับว่ามันจะมีกี่แต้ม นะครับ แต่ว่า ลักษณะว่าจอมนี้จอมยุทธน่าจะเยอะนะครับ จอมยุทธก็คือคนตีปลาน่าจะเยอะนะครับ เราก็ นะลองเอาทวินเด็ดๆของเรามาสู้ดูนะครับ เดี๋ยวใช้ สามจุดห้า เช็คไซส์ปลาก่อนนะครับ เป็นของมิกซ์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันไม่กินยังไงก็เดี๋ยวย้ายหมายต่อไปนะครับ วันนี้จะใช้เป็นทวินมิกเป็นหลักแล้วกันนะ แล้วก็คันเป็น airgear Overset Mark ทู เบ็ด สิบ ยี่สิบ นะครับ ยาวฟุตแปดนะฮะดำเต็ม สามโล พี สอง นะ ฟูโอ คาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Armando สี่สิบ ปอนด์นะครับ วันนี้ใช้ สี่สิบ ปอนด์ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทวิน มิกซ์เนี่ยตัวเล็กเนี่ยเช็คไซส์ปลาก่อนว่ามันจะใหญ่หรือจะเล็กนะครับนะครับ ดูครับตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินมิกซ์ นิดเดียว ปลาปีนี้เลยอ่ะ นี่เนี่ยตัวใหญ่ตัวเนี้ย แต่ไม่กัดไอ้เหี้ย โอ้ยแล้วมึง ตัวน้อย โอ้โหน้อยจริงๆตัวนี้ กินทวินมิก สามจุดห้า นะครับ น้อยจริงๆนี่ครับ ตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินมิกซ์ โอ้โหน้ำไหลมันน่าซัดคุ้มเลย เฮ้ยยังไงปลามันจะกัดอีกวะเนี่ย ยังอยู่เสือกนึกแล้วไม่ได้อยู่ใกล้ๆ มันไม่เดินมา นั่น เชี่ยกัดอยู่ตรงนั้นน่ะ กัดอยู่โคนดิน อืม นี่ไง พัดข้ามกันมาเลยสายสวยด้วย ตรงคอครับ อาจจะไม่เห็นชัดกัดนะครับ สวยเลยครับตัวนี้โอ้โหตัวนี้ไซส์สวย ติดอยู่ขอบเป็นขั้นคลองเลยนะครับ นี่นะครับ ทวินมิกซ์นะครับตัวเล็กๆ แต่สุดซอยนะฮะโอ้โหตัวนี้ครึ่งโลกว่า ทวินมิกซ์นะครับตีแหลกไม่แดกย้ายหมายทวินมิกซ์ โอ้ยเหี้ยเห็นจ่าๆเลยว่าไม่คาบใบหลิวไอ้เหี้ย ไม่กัดใบหลิวลงไป เห็นเลยว่าไม่คาบใบหลิวลงไปอ่ะ
เอาไปดูก่อนนะ
เออไว้ดู นี่ โอ้โห overset ครับ วัดจัดดอนครับ เอาอย่ากัดสิ ตัวนี้เดียวนะครับ ต่อแล้วตัวที่ตัวที่ลุยแหนดีๆครับเป็นงี้นะครับนี่ก็เป็น เป็นบ่อแหนอีกลูกหนึ่งนะครับ ที่เขาไว้ดูดน้ำเข้าไร่นะครับ นี่ครับ เป็นทวินมิกซ์นะครับตัวนี้สุดยอดจริงๆครับตีแหลกไม่แดกย้ายหมายอัมโดทวินมิกซ์ ตัวมันไม่ใหญ่เท่าไหร่ มาแล้วครับแต้มที่สอง ในบอลแหน ฮึบ เออ เวลาเวลาผมวัดตัวนี้ครับเวลาผมวัด ในจุดที่สูงสูงอ่ะผมจะวัดแบบนี้นะครับวัดผมจะทำให้ดูครับหน้าตรงแบบนี้นะครับเวลาปลากินนะครับเวลาผมตีแล้วก็กระดกเวลาปลากัดนะครับผมลดลงแล้วผมวัดอย่างนี้เลยครับกระดกคันวัดปึ้ง อย่างนี้ครับ power lift มันจะได้เต็มที่นะครับเวลาตัวเบ็ดมันเซ็ตปากปลามันจะเซ็ตได้เต็มที่เพราะว่า power lift เนี่ยมันทำกระดูกมารองรับให้มันเป็นแนวแนวหงายท้องแล้วโค้งตรงอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะ จะแต่วัดด้านข้างก็ก็ดีก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวต่อเป็นเทคนิคของผมเองครับคือให้ power lift มันออกได้เต็มที่เวลาวัดมันจะเซ็ตปากปลาเลยนะครับตัวนี้เป็น overset นะครับ Mark ทู นี่ครับบอกเลยครับลุยแหน่ตัวนี้เด็ดนะครับทวินมิกซ์นะครับตีแหลกไม่แดกย้ายหมาย อาร์มันโดทวินมิกซ์